คนไปใส่หมดรถคือบักหลายบ่มีคนอยู่บ่ ว่าจิมาขอบักหุ่งไปแกงสิพักขี้เล็กนี่นะ ย่างมันก็ได้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ อยู่อยู่บ่จ้า ว่าจิมาขอบักหุ่งไปแกงสิพักขี้เล็กนี่นะ เว้ยแล้วบ่มีผู้ใดตอบเว้ย อ้าย จิแม่นนั่นผู้หล่อเนาะ เอ้ยหนุ่มมาสเตอร์จริงๆนั่นจะใจแห้งๆนี่สเปคก็เลย จะได้ไปเฮ็ดผัวเด้วะ ลูกออกมาคือจิหล่อ แล้วเฮาสิตั้งลูกเฮาสองคนจึงได้ดีอ้าย เจ้าซื้อหยังอ้าย
ซื้อเอ็น
ฮะ
เอ็น
ซื้อเอ็น เอ็นกับเตี้ย รวมกันเป็นเอีย
โอ้ยเอียนี่ ชะนี่เขาบอกกินชะนี่น้ำกันดอกค่ะ มาตั้งซื้อลูกซื้อเลขยังอีกโอ้ย ไปใช้ก็ไปไป คุณหวย สลางถ้วยอยู่นี่สิบ่แล้วก็เคลียร์ได้นี่ โอ้ย
เอ้า เจ้าบ่แม่นผู้ชายบ่อ้าย
โอ้ยก็ว่ากูเนี่ยกูเป็นแม่ยิงแม่ยิง บ่ตูนบ่ตูกับแม่ยิงคักคัก แต่ผู้ชายก็จะสวยคักกว่านี้ค่ะ เนี่ย พี่ถ้วยสักเจ้าได้ย้ายนี่ไหม อุ้ย อ้าย คัน คันคัน
โอ้ยห่าเอ้ยเฮ็ดคิวอีกแล้ว เฮ้ยกูนึกว่ามันรักเล็กพบ เบิ่งแท้ๆละไทยเดียวกันเฮ้ยแต่ห้ามือ แต่งหน้าจัดกับกูอีก คนนี้แหละฮักแรกพบ อ้าย เจ้าเป็นคนบ้านนี้อยู่วะจ้าคนละมักแงง เจ้าหรือผู้หล่อผู้ไข่ เจ้ามีแฟนมียังละบ่ ถ้ายังบ่มีนะ ขอสมัครเด้อ ค่อยมักผู้ชายแบบเจ้านี่แหละเป็นผู้ชายหุ่นมี เบิ่งยิ้มเนี่ย หวานหวาน ค่อยมักเด้นี่มัก ถ้ามักคือกันฮะก็เว้าน้ำค่อยนี่อ้าย นะ อุ้ย
มีป้ายอีหยังเลย โว้ย มันเป็นตาย้านแต่ แม่นผู้ใดสิกล้ามาเขาเขียนปานนี้ เว้อ เอาวะ แม่นผู้ใดล่ะหั่น
เอาเจ้ามาแต่ใส่ละไอ้
โอ้ยมาแต่นาไปสอบเบิ่งเขามันเจ้าลงมาหยังไงเตี้ย
เอาว่าสิมาซ่อนน้ำป่าเมื่อมกนี่นะ
สวนจังได้เจ้าบ่เห็นบ่ป้ายเขาเจ้าเขียนไว้นี่เด้
เออเห็นอยู่
อ่านบ่ออกสติ
ห้ามลักปลาในนาข้าวถ้าฝ่าฝืนขืนใจสามเถี่ยวสานไผสิอ่านบ่ออก
เอา อ่านออกแล้วล่ะมาเฮ็ดหยังเฝ้าหนีทำแม่เจ้าของนาเขาเจ้าสิไม่เห็นได้
โอ้ยเจ้าบ่ต้องคิดยากนำค่อยดอกอ้าย ค่อยนี่สมัครใจมาเอง
เฮ้ย สมัครใจมาเอง
จ้า เจ้าหูบอยเอ็น ค่อยใช้เวลาชั่วชีวิตเพื่อสิมาหาป้ายอันนี้พอไหม แต่ว่าค่อยคิดยากนะมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
คือยากอีหยังเดี๋ยวนี้
เขียนป้ายไว้แล้วก็บ่มาเบิ่งเด้ว่าผู้ใดสิมาลักหัน จักจะเขียนไว้หาสแต็กกันหยังเจ้าของหน้าย่ำใดเขาสิมาซั่นเด้เนี่ย
ไปก่อนสั่น
เออ ไอ้ เจ้าอย่า บอกเขาเด้อว่าเคยท่าอยู่นี่ โอ้ย คือนานมาที่บุนี่ อดอยากปากหมองมาหลายมื้อแล้ว ซ่อนต่อก่อนดอกเพื่อเขามา
เอามึงไปสักมาเฮ็ดหยังบัดทีนี้
เอา ก็ให้คนรักคนหลงแหล้วเนาะเจ้าก็เลย
อ๋อข้างแม่มึงสิบ่ให้มึงติ
โอ้ยใส่เสื้อแขนยาวตัวเนาะ
โอ้ยอีหยังอีกเนาะบาดนี้เนาะ
ผู้ใดสิเป็นบ้าซักให้คนสั่ง
เฮ้ยเบิ่งก่อนนะ มีมึง
ของแท้วะ
เบิ่งดู อันนี้อีหยังนี่
เต่าณตีนบ้าน
มึงให้เขาซักให้
เออ
เพื่อ
เอาสแกนชื่อเข้าไปเนาะ
โอ้ย นี่อีหยัง เสือ
เออเจ้าว่าเป็นหยังเถอะหนึ่งกระต่ายบ่
มันเสืออีหยังมันคือตุปูจังซี่
นี่แหละ เขาเอิ้นเสือกังฟูอู้หูนะจ๊ะ
โอ้ย ชื่อเป็นตาฮัก กูเห็นแต่เขาซักตุ้มเสือหนังเหนียวเสือหัวขาดแปลงซั่นอันนี้มันเสืออีหยังมึง
เอาเจ้าเวนบ่ทานนกกระเลี้ยง เดี๋ยวสินะ เจ้าสีเลยเด้
มันซอยอีหยังเหนียว
เห็นบ่
โอ้ย ตะเกากับ ยันโศกยันดาบก็อีกยันยันเสือหนังเหนียวก็อีกยันดอกเว้ย
เอา กว่ากระยานมันเจ็บหลาย ก่อยก็เลยเอาเสือตัวเดียวเนี่ย เทั้งหนังเหนียว เทั้งเสาหลักเสาหลวงพร้อม
ผู้อินวัน
ผู้อินวันอินฟินิตี้นะเจ้ารู้จักว่า
โอ้
บ่บ่สนใจนะบ่จักไล่นะ
กูเงือดมึงเด้เบิ่งดู ครับอะไรเป็นไทยอยู่ปะที่นี่วันนอนทำหนังสือพิมพ์
อยากได้บ่อยากได้บ่
อัน อันนี้ยันเอียงนี่
ยันหาแถว
ห้าแถว
เออ
กูนับว่ามันก็มีสี่หนึ่งสัน
ก้อยกะซี่ตัว ยาซ่ามันเบิดก่อนน่ะ
โอ้ เอา อย่าซ่านเบิด
เออ เดี๋ยวข่อยหาพระอาจารย์ ซื้อยาซ่ามาใหม่ก่อน
จะจะไปเติม
เออเจ้าสิไปเติมแถวสุดท้ายเนี่ย